งานที่ทำกับสิ่งที่เรียนจบมา ไม่จำเป็นต้องตรงกันนะครับ ปกติระดับ World Class Education นะครับคำว่า Bachelor Degree หมายถึงทักษะ หมายถึงความสามารถในการที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ความสามารถที่จะเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดจากการเรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ World Class Education มีความเชื่อว่าการจะพัฒนาคนคนหนึ่ง ให้ขึ้นไปถึงเลเวลสูงสุดของศักยภาพได้ จะต้องพัฒนาผ่านสิ่งที่คนคนนั้น born to be เป็น passion สูงสุด และเป็น majority ของ life purpose นะครับ ดังนั้นเขาจึงมีคอนเซปต์ที่จะใช้ความรู้ในสาขาที่คนคนนั้น born to be เป็นเครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆ อย่าง ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ เมื่อเด็กคนหนึ่งจบ Bachelor Degree หรือที่บ้านเราเรียกว่าปริญญาตรีแล้วนะครับ หมายความว่าเด็กคนนั้นมีทักษะ มีกระบวนการคิด มีวิธีการประสบความสำเร็จที่พร้อม ที่จะเดินไปสู่โลกของการทำงาน มีโอกาสที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ได้อย่างดี ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยตัวเอง ดังนั้น การทำงาน ถ้าเด็กของเรามีทักษะครบ พร้อม สมบูรณ์ บริบูรณ์ เขาไม่ได้มีความจำเป็นสักนิดเลยครับ ที่จะต้องทำงานในสาขาที่เขาเรียนจบมา เขาจะทำอะไรก็ได้ โอกาสในการประสบความสำเร็จก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิม